วันนี้ป๊าป๊ามาเรียนกับชาแนลด้วย
นะคะ สวัสดีค่ะเรียนเชิญเลยค่ะเชิญค่ะ
เอ อ
เชิญเลยค่ะ
น่าปลื้มมากน่าปลื้มมาก
ข้างหลังเรียนเชิญยืนได้นะคะถ่ายรูปได้เลย
หม่าม้าก็มาด้วย ป๊าป๊าก็มาด้วย
เด็กๆตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ของเรามาครบหรือยังเอ่ย ครบหรือยังคะมีใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังเดินทางไม่ถึงไหมมีไหมคะ เดี๋ยวเราจะรอสักครู่เนาะ
มันมีไก่บนหัวด้วย
น้องทีโอค่ะ มาแล้วลาล่า น้องอายน้องอลินค่ะ น้องวินเซน น้องอัญญาค่ะอัญญาก็มาแล้วนาราค่ะ
เออ
เอ้ย น้องนนนี่ค่ะนนนี่ค่ะมาแล้วปราดค่ะปราดฟ้ามาแล้ว ค่ะ มาแล้วค่ะ
แม่มาแล้ว
มาแล้วค่ะน้องเร น้องอาทิ